มันอาจจะมีปมอะไรบางอย่างอยู่ในใจผมด้วยก็ได้ ผมยังจำภาพได้ว่าวันที่ผมปลงใจว่าจะแต่งงาน ผมคิดว่าผมควรจะต้องแจ้งความรู้สึกนี้ให้กับแม่ผู้ให้กำเนิดผมทราบ ผมเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาลัยเชียงใหม่ต้องเดินทางจากเชียงใหม่กลับไปบ้านที่เกาะสมุย เพื่อจะขออนุญาตแม่แต่งงาน แต่ผมกลับพบว่าการเดินทางกลับไปหาแม่ครั้งนั้นนะครับเป็นอะไรที่ยากที่สุดในชีวิตของผม ผมไม่รู้จะเริ่มต้นคุยกับแม่ยังไงจนกระทั่งมันหมดเวลาที่อยู่กับแม่แล้ว ผมนั่งลงแล้วแม่ก็ไปยกอาหารมาวางไว้เบื้องต้น ผมก็เลยข่มใจพูดคำพูดบอกว่า ผมจะแต่งงานเมื่อผมบอกคำพูดนี้กับแม่แม่ยืนตัวตรงนิ่งแล้วถามว่าว่ามึงจะเป็นเหมือนพ่อมึงไหม แต่ผมก็ตอบได้ทันทีเหมือนกันว่าไม่ผมจะทำให้ดีที่สุด และความรู้สึกที่พูดกับแม่แบบนี้มันจึงกลายไปเป็นบทหมายที่สำคัญว่าการแต่งงานครั้งนี้ไม่ใช่เป็นความสำเร็จส่วนตัวผมนะมันจะเป็นความสำเร็จของความหมายของความเป็นลูกของพ่อของแม่ และเป็นความสำเร็จอะไรหลายอย่างผมมาวางแผนทุกอย่างเพื่อให้มันเกิดความหมายที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในการมีชีวิตคู่เพราะตอนที่ผมเข้าพิธีมงคลสมรสผมนั่งก้มหน้าและตั้งจิตกำหนดหมายอยู่ว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปผมจะรับใช้ดูแลผู้หญิงคนนี้ให้ดีที่สุดผมจะไม่ปล่อยจิตให้คิดในความหมายเชิงตำหนิติโทษผู้หญิงคนนี้เป็นอันขาดพูดกันตรงๆว่ามันเมื่อตอนผมบวชเป็นพระภิกษุผมสมาทานสิกขาบทมาตั้งเยอะปัจจุบันนี้ผมจะมีสิกขาบทข้อใหม่ว่าผมจะไม่ปล่อยให้ความรู้สึกตำหนิติโทษในผู้หญิงคนนี้เกิดปรากฏขึ้นในใจผมถ้ามันเกิดปรากฏขึ้นมาใดผมจะสลายมันให้เร็วที่สุดทีนี้การที่เราจะสลายความรู้สึกแบบนี้ได้เราต้องมีจิตรับใช้บริการครับ